ครับนี่คือเด่น10หน่วย สูตรที่3นะครับ จากที่มีทั้งหมด4สูตรนะ อดไปแล้วก็ยังเห็นอยู่7 8 3สูตรนี่ได้ครบ มีคนคอมเมนต์อยู่ ว่าลง5สูตรหรือ กี่สูตรได้ครบ10ตัวพอดีไอ้ชื่ออะไรนะไอ้ดูดี555นะ ไอ้แม่ย้อยเอ้ย บอกแล้วอย่าคอมเมนต์กสต อาจารย์ก็จะทยอยลงให้นะครับ ถ้าลำบากใจมากนัก จะดู ครบ10ตัวใช่ไหมครับเดี๋ยวจัดให้ บอกแล้วอย่าคอมเมนต์ ไอ้แม่ย้อยดูดี555วันที่1 0กับ6ออก5ออก700นะอันนี้เด่น10หน่วยครับ ธรรมดาครับมันจะมีมารกสตอยู่เลยอาจารย์บอกแล้วอย่ามากสต ออก77นะอย่ามากินส้มตำแถวนี้ครับ84นะ ออก94วันที่4 3กับ9ออก63คอมเมนต์ว่าให้ครบ10ตัวใช่ไหมครับเดี๋ยวอาจารย์จะจัดให้นะครับครบ10ตัวเลย แล้วเห็นอยู่แวบๆว่า หลัก10ให้แล้วและหลักหน่วยดอง ไม่ใช่ดองหรอกครับ แช่อิ่มเลย คอมเมนต์ใหม่แล้วอีกคนหนึ่งนะไอ้แม่ย้อยอีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่ดองครับมันยังไม่มีเวลาตอนนี้กำลังทำให้รายปีก็อยู่ คุณอยู่รายฟรีเนี่ยไม่เสียตังค์นี่ รอก่อนได้ไหมครับ2กับ8ออก88นะ ไอ้กสต แหม่คอมเมนต์อุบาทมาอีกแล้วครับ8กับ9กับ5ออก09หัวยังไม่ได้ออกแล้วก็อาจารย์ก็กำลังประมวลผลคำนวณอยู่ มันคิดว่าเราเป็นเทวดาหรือยังไง น่าจะใช่นะครับเทวดาแอดเทวดาไง นี่ตอนนี้ก็ยังประมวลผลนี่ตอนมาลงนี่ก็ยังเห็นอยู่ นะครับเดี๋ยวยังมีอีกหลายสูตรนะที่จะลองให้ดูให้ครบชุดเลยนะ หลักสิบลงให้ไปแล้วใช่ไหม นี่หลักหน่วยอีก ครับเดี๋ยวกำลังจะดูหลักหน่วยให้อยู่ อาจารย์ก็มึนนะ ไอคนที่ดูเอาแต่ได้นี่นะ อาจารย์ขี้เกียจพูดมากกับไอ้พวกนี้นะ0กับ6ออก4 6ทุกสิ่งงวดที่แล้วมันไม่ได้เล่นนะ ถ้าเกิดเสียดายงวดนี้จะเอาอย่างไว ออก2 4ครับ2กับ8นะ งวดที่13 5กับ1ออก5 2คุณดูดีๆนะเลขครบ10ตัว ถ้าคุณดูเลขครบ10ตัวแสดงว่าคุณนี่โง่ พูดว่าโง่ไม่ได้อีกนะคุณฉลาด นิดเดียวนะ ไอ้แม่ย้อย5กับ6ออก5 6กับ0 6ไม่รู้จะสรรเสริญยังไงครับ มากวนให้น้ำขุ่นซะอีกเนี่ยวันที่16เนี่ยแป๊บเดียวมาถึงวันนี้เลยนะ เดี๋ยวอาจารย์บรรยายอยู่ครับเดี๋ยวกำลังจะดูอยู่ว่า ไอ้ไหนยังไม่ได้ลง มาครบ110หน่วย2สูตรนั้นมันก็เข้าอยู่ มีคนเร่งเร่งอยู่ครับ กรุณาอย่าเร่งนะครับ ถ้ารีบด่วนก็ไอ้โตไปกองสลากตอนนี้เลยครับ4กับ0ให้อาจารย์อารมณ์ดีๆได้ไหมได้ลงข้อมูลอย่างต่อเนื่องไวๆ ให้หลักหน่วยบนน่ะไม่ได้ดองหรอกครับ แค่แช่อิ่มไว้เท่านั้นยังไม่ว่างมาลง เพราะต้องลงให้ VIP รายปีครับ คุณอยู่รายฟรีไม่ได้เสียสัก เหรียญสลึงเดียว ใจเย็นๆหน่อยได้ไหม ไม่อายเลยนะไม่ละอายเลย อยู่ดีๆไม่ได้ดั่งใจก็ คอมเมนต์กสตครับกินส้มตำ อันนี้3กับ9นะครับ ทุกสูตรมีสิทธิ์ออกนะครับ 3 กับ 9นะครับ ไอคนที่คอมเมนต์ ยวนๆนั่นแหละกดติดตามหรือยังครับ อย่ามาฉลาดน้อยก็เรียกอะไรวะไอ้พูดไอ้สุภาพหน่อยนะ ไอ้คำว่าโง่นี่ รับไม่ได้บางคนพูดไม่ได้นะเดี๋ยวระบบเพ่งเล็งอีก ฉลาดน้อยเหรอ ก็ไม่ได้อีกนะ บอกว่าอย่ามา คอมเมนต์ ไม่ดีครับ3 กับ 9เดี๋ยวคุณจะไม่ถูกหวยนะ หลักหน่วยหลักสิบล่างก็ยังไม่ได้ลงเลยนะเนี่ย ใจเย็นๆหน่อยได้ไหม นี่อาจารย์ก็ตั้งแต่เริ่มลุยใหม่นี่ก็ว่าจะ เดินอย่างตรง ดีๆจะไม่มีใครมาขัดแข้งขัดขานะ มาอีกแล้ว 2-3 ตัว เรียกเป็นตัวนี่แหละ มันฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะ3 กับ 9สูตรที่1ตัวไหนครับดูให้ดีๆนะสูตรที่2ตัวไหนสูตรนี้เนี่ยงวดที่แล้วก็ได้8นะครับที่ไปชนกันนะไปดูให้ดีนะ งวดที่แล้วเข้าชุด เต็มนะแต่ว่าแต้มนี่ ไม่ได้ไม่เข้านะแต้มมันหลุดนะ ต้องระวังด้วยครับทุกคน หมายมั่นปั้นมือ เวลาให้ไม่เอานะมันเป็นแบบนี้ ไม่เอาเพราะว่ารู้เยอะไงไปดูหลายช่องเขา หวยยังไม่ออกครับอาจารย์ก็กำลังวิเคราะห์อยู่ และตอนนี้กำลัง โพสต์ให้กับรายปีเขาอยู่เขา อุตส่าห์มีน้ำใจนั่นมานะ คุณนี่รายฟรีครับดู ไปเรื่อยๆเนี่ยครับเดี๋ยวอาจารย์จะรีบมาโยนให้ครับ ยังไม่กดติดตามใช่ไหมนะ ก็จ้องแต่หลักหน่วย หลักสิบให้ไปแล้ว อาจารย์ยังไม่ได้ลงให้ครับเพราะยังไม่ว่างเลยเดี๋ยว เนี่ย เมื่อคืนลงให้ VIP นี่ยันเที่ยงคืนเลยครับ รายปีนะครับรายปีเขาก็เร่งมาอีก ไอ้เลขเด่น2ตัวเนี่ย มันมีแค่4สูตรแล้วก็ หลุดไปแล้ว1สูตรนี่ตอนนี้เหลือแค่3นะ ไอ้ดูดี555ที่จริงมันน่าจะชื่อไอ้ดูถั่วนะตาถั่ว เขาให้อยู่แค่นี้มันมองว่าจะครบ10ตัว มาแนวเดิมอีกแล้ว ไอ้แย่เม็ด ครับเดี๋ยวพบกับเลขมาครบ110หน่วยต่อไปนะครับอย่ามากวนน้ำไม่ขุ่นนะครับ คนดีๆก็จะดูกันครับ สนุกสนานครับ ก็อยากได้สูตรก็เอาไปคิดเองได้ครับนี่คือ สูตร แปล มาเป็นภาษาไทยนะครับ B C D E F นะ มันเริ่มตั้งแต่ ตัว B แล้วก็เริ่มตั้งแต่หลักแสนนะครับ B คือหลักแสน C คือหลักหมื่นนี่คือหลักหมื่น B C D D คือหน่วยนะหลักหน่วย อันนี้ B C C D C บวก D ประมาณนี้ไล่ต่อไปครับภาษาอังกฤษนะ เริ่มตั้งแต่หลักแสนนะ B หลักแสน C หลักหมื่นเนี่ยแกะโค้ดเอาไปใช้ได้ครับ ไอ้ดูดี555นั่นแหละ หรือว่าไอ้คนนั้นอีกคนหนึ่งหาว่าดองไว้อีก โอเคครับกดติดตามนะครับ